สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะมาพบกับพี่กบนะในบรรยากาศที่ไร่นะครับ ซึ่ง ล็อกนี้อยู่ในส่วนของเรียกว่า น้ำดำโอฉีนะพี่กบปลูกน้ำดำโอฉีแล้วก็ ต้นมันแบบคือ เป็นต้นพันธุ์นะขึ้นอยู่ที่ต้นพันธุ์ที่เราซื้อมาไม่ค่อยสวยนะฮะ ก็เลยเอาตัวพวงมณีนะครับ ก็ยังเสียดายพวงมณีว่าจะไม่ลงตอนแรกก็ยังเสียดายอยู่ แต่ตอนนี้ก็ตัดสินใจได้เอาพวงมณีมาลงคู่กับน้ำดำโอฉีนะฮะบางต้นนะที่ น้ำดำไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นที่ต้นพันธุ์นะฮะน้ำดำโอฉีเนี่ยอย่างเนี้ยมันพันธุ์ที่มันเล็กเกินไปนะต้นที่มันยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ ก็เลยเอาพวงมณีนะมาตั้งคู่กันนะครับ ส่วนต้นที่ พันธุ์นะต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะฮะซื้อมา2รอบนะ รุ่นหลังจะงามกว่า อันนี้ก็จะเป็น น้ำดำโมฉีต้นที่สมบูรณ์นะครับ มันก็ นะขึ้นที่ต้นพันธุ์ที่เราเลือกซื้ออะไรนะฮะทุเรียนนะฮะจริงๆแล้วครับ อันนี้ก็โอเคใบมาดีมากเลยนะครับ ที่นี่ก็พี่กบก็ ปลูกตัวเขาเรียกว่าคุณนายแหวนเพชรหรือคุณนายตื่นสายเนี่ยนะครับ ดอกสวยมากๆนะ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะดอกของคุณนาย ตื่นสายนะฮะหรือคุณนายแหวนเพชรนะครับ ดอกสีเหลืองสวยนะครับ ก็คลุมดินไปก่อนนะ นี่ครับ นี่นะฮะ <coughs> นี่ครับ และนอกจากนั้นนะพี่กบก็ปลูกนะเรียกว่า ผสมผสานพื้นที่ให้เหมาะสมนะฮะให้ มีประโยชน์ตอนนี้ก็เอาฝรั่งนะครับฝรั่งไส้แดงเนี่ยมาลง ไว้นะ เดี๋ยวลองติดตามเนาะฝรั่งนี้จะ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพอออกลูกออกผลแล้วนะครับ ก็จะทำคลิปนะต่อเนื่องนะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าเราจะใช้พื้นที่ในการปลูกนะครับ พื้นที่ของพี่กบไม่เยอะนะครับ ก็เลยเลือกที่จะทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ก็ มี4มุมนะทุเรียนเราก็ตรงกลางนี้ก็เลยเอา เนี่ยฮะ ฝรั่งเนี่ยมาลงตรงกลางนะครับ มีทุกจุดเลยทุกช่องเลยนะครับ ได้ฝรั่งอยู่ประมาณสัก40กว่าต้นนะฮะ ก็ ทำไปนะ วันนี้ แดดไม่แรงนะครับ แต่ก็ เดิน ก็เหงื่อออกเหมือนกันนะ อากาศอบอ้าวนะวันนี้ฝนน่าจะมานะครับ นี่ฮะ คุณนายแหวนเพชรนะหรือคุณนายตื่นสายนะครับพี่กบเอามาแค่ประมาณสักกิโลเดียวเองนะเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าท่านใดต้องการที่จะ ปลูกเลยเนี่ยแบบนี้นะครับ ปลูกเป็นเลือกเป็นราวเลยนะ ก็ พี่กบมีจำนวนเพียงพอนะเผื่อใครอยากจะเอาไปปลูกนะครับ ก็ เอางี้เนาะเดี๋ยวก็ คิดเป็นกิโลนะรวมส่งนะ100 บาทนะครับ กิโลละ100นะครับ เนี่ยเอาต้นสวยๆแบบนี้เลย นะท่านใดต้องการนะครับนี่ ก้านใหญ่มากนะครับ ใหญ่นะฮะแล้วก็ปลูกนะปลูกง่ายนะ คุณนายแหวนเพชรนะพันธุ์นี้ปลูกง่ายแล้วออกดอกง่ายนะครับออกดอกดีมากเลยนะครับ เนี่ย ถือว่า นะครับ เป็น ดอกไม้ที่ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ แต่ก็สร้างสีสันสร้างบรรยากาศได้ดีนะครับเพื่อนๆ เดินไปก็เห็นหญ้าเห็นอะไรก็ถอนนะครับ บรรยากาศยามเช้านี้ นี่ฮะ เนี่ยดอกโอ้โห สวยสวยสวยบรรยากาศนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องหญ้านะในแปลงให้มัน ไม่ โตเกินไปนะครับไม่ทึบเกินไปนะหญ้า อันนี้ต้นน้ำดำโมฉีนะต้นพันธุ์ที่ดีนะครับ เห็นไหม สำคัญเลยนะต้นพันธุ์ดีนะเขาก็จะ ติดแล้วก็ค่อนข้างดูทรงแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ3 เดือนเนาะเพื่อนๆครับ เป็นบรรยากาศเนาะนี่คือบรรยากาศที่ไร่นะ เนี่ยฮะบรรยากาศนะสวยสวยงามนะครับ นี่ มีผีเสื้อด้วย <laughs> เป็นหนอนนะ อีกหน่อยก็จะเป็นหนอนละนะครับเป็นดักแด้แล้ว เป็นแมลงต่อไปเนาะผีเสื้อ อันนี้ก็เป็นต้นมัน5 นาทีนะฮะ ก็เมื่อก่อนมีอยู่ตรงนี้ก็เลย เขาหลงเหลืออยู่นะตอนทำโคก ปรากฏว่าเสียดายก็เลยไม่อยากเอาออกนะครับ มัน5 นาที ก็ไว้ กินหัวมันนะครับ โอ้โห ต้องดึงนะ เจอเถาวัลย์ก็ต้องดึงออกนะครับ สวยครับดอกเขาสวยมากๆเลยนะท่านใดที่ อยากจะได้เนาะ นะคุณนายแหวนเพชรปลูกง่ายนะครับ ดิน แบบไหนก็ขึ้นนะครับขึ้นง่ายจริงๆนะขนาดเนี้ยลูกลังนะครับ ยังขึ้นขนาดนี้เลยนะดินไม่มีธาตุอาหารเลยลูกลังนะ <laughs> ก็ยังขึ้นงามมากเลย เราใส่ปุ๋ยทุเรียนอะไรต่างๆมันก็ได้ด้วยเนาะ เป็นบรรยากาศที่ไร่ของพี่กบนะยามเช้าๆสายๆเนี่ยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการให้ เรียกว่าพ่นฮอร์โมนทางใบนะครับพี่กบก็จะพ่นตอนช่วงเช้าเลยนะฮะเพราะว่าช่วงเช้าๆนี่ เขาบอกว่าความชื้นสัมผัสจะดีกว่าสายนะฮะสายๆเนี่ยความชื้นสัมผัสจะน้อย แต่ว่าถ้า <coughs> พ่นยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยพี่กบจะพ่นตอนเย็นๆนะครับ แต่จริงธาตุอาหารพ่นตอนเย็นก็ได้นะครับแต่ว่า เราพื้นที่ไม่เยอะนะเราพ่นตอนเช้าๆเลยนะ6 โมงเช้า7 โมงเช้าเนี่ยเราพ่นธาตุอาหารได้แล้วนะทางใบอาหารพืชจุลธาตุอะไรต่างๆหรือปุ๋ยทางใบอะไรเงี้ย เราก็พ่นตอนเช้า ก็ดูแลอยู่ตอนช่วงนี้ก็ทุเรียนเล็กก็ให้เขาสัก ทุกๆ5 วันถึง7 วันนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ ช่วงนี้ก็จะมีพวกเพลี้ยแป้งนะฮะแล้วก็หนอนพวกอะไรเข้ามา ก็ต้องดูแลเรื่องยาฆ่าแมลงดูแลเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ล็อกนี้นะครับ ปลูกหลังจากกบใช้น้ำอยู่นะฮะ ก็เป็นปีนะครับ <laughs> ห่างกันก็ประมาณเกือบปีนะครับ ของกบใช้น้ำก็ชะลูดไปแล้วนะฮะต้นโตพอสมควรแล้วนะครับแต่ส่วน ล็อกนี้ก็เพิ่งลงได้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ ก็ถือว่าเรา ไม่เร่งรีบนะแต่ว่า เราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องหนึ่งเรื่องน้ำนะครับ เรื่องระบบน้ำเนี่ยสำคัญมากๆวันนี้นะครับ วันนั้นคุยกับคุณโรจน์เห็นคุณโรจน์บอกว่าตอนนี้ทุเรียนนะฮะเก่งไม่เก่งไม่สำคัญแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ว่ามีน้ำหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีน้ำเนี่ยนะครับ อันตรายนะฮะต่อให้เก่งแค่ไหนก็ ไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยหลักเลยนะฮะในการ สร้างทุเรียนนะครับ ผลผลิตหรืออะไรก็ต่างๆนะก็เกี่ยวข้องเรื่องน้ำมากมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็สำคัญให้ความสำคัญเรื่องน้ำก่อนนะเพื่อนๆ แหล่งน้ำเราพอไหมนะ ถ้า ไม่พอก็อย่าไป เรียกว่าดันฮะ <laughs> ดันทุลังนะครับไปปลูกทุเรียนนะครับไม่ได้นะฮะเพื่อนๆครับ ปลูกได้แล้วแต่ว่า มันไปต่อไม่ได้นะตอนที่เขาต้องการน้ำ โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะถ้าไม่มีน้ำนะทุเรียนนะครับ เพราะว่าเป็นทุเรียนเป็นพืชที่ ต้องการน้ำนะครับแต่ก็ไม่ชอบน้ำท่วมขังแต่เขาก็ต้องการน้ำในการ เลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ดูแลลูกนะเพราะทุเรียนนะลูกค่อนข้าง ปริมาณน้ำหนักนะ ต่อลูกต่อต้นเนี่ย ใช้พลังงานเยอะใช้น้ำเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ยใช้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่มีแหล่งน้ำที่ ระยะยาวแล้วดูแล้วนะครับ แหล่งน้ำเรายืนยาวไม่พอเจอหน้าแล้งเจอวิกฤต เจอ ปัญหาอากาศภูมิอากาศต่างๆที่แปรปรวนระบบ หน้าแล้งแล้วแล้งนะหรือบางทีบางปีน้ำทิ้งช่วงนะครับน้ำไม่มานะครับ ฝนเทียมไม่ได้นะก็ ลำบากนะฮะซื้อน้ำแพงกว่าลูกทุเรียนอีกนะครับก็ระวังนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะผมเห็นนะ ท้องที่ต่างๆนะซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่พอหน้าแล้งแล้วแห้งนะครับขาดน้ำน้ำไม่พอ แต่ว่าเราดูแค่หน้าฝนนะครับเราปลูกทุเรียนตอนหน้าฝนกัน บางครั้งเนี่ยต้องมองไกลๆนะครับว่าหน้าแล้ง ปัญหาเรื่องน้ำเรา ขาดแคลนขนาดไหนนะครับทุเรียนขาดน้ำไม่ได้นะครับถ้าขาดน้ำก็ เจ๊งเลยนะครับ ตอนที่มีลูกนะแล้วต้องการ เร่งเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตของลูกนะครับ ให้ได้คุณภาพเนี่ยนะครับถ้าขาดน้ำเนี่ยลูกไม่มีคุณภาพร่วงเลยนะทุเรียนสลัดลูกทิ้งเลยนะ เห็นมาเยอะแล้วนะครับอย่าว่าแต่สลัดลูกทิ้งเลยนะครับบางทีเขาสลัดใบทิ้งเลยนะครับสุดท้ายเขาสลัดตัวเองล้มหายตายจากแปลงเลยนะฮะ สำคัญมากๆเลยนะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญมากๆในเรื่องของการปลูกทุเรียนเรื่องน้ำปัจจัยหลักเลยนะครับ นะนอกจากดินแล้วก็น้ำสำคัญมากๆเลยนะวันนี้พี่กบขอคุยนะเรื่องของในสวนของพี่กบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วฝากเป็นข้อคิดนะแนวทางต่างๆในการพิจารณาต่อไปด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่อย่างพี่กบเนี่ยนะครับแล้วก็แต่ส่วนตัวแล้วก็ได้ผ่านมานะครับได้ผ่าน สวนทุเรียนมาค่อนข้างจะหลากหลายนะครับเห็นปัญหาของชาวสวนมาพอสมควรนะครับก็ทำไปวิเคราะห์ไปนะดูหน้างานไปนะครับ แต่ถ้าใครที่นะครับไม่มีประสบการณ์จริงๆระวังเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำนะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะ โอเคขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ